สวัสดีครับ พี่น้องป้องปก พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศนะครับ อยู่ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องครับ นี่โรงสี โรงสีแล้วแล้วนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังกันนะครับ อันนี้โรงสี โทนสีฟ้านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อครับ ว่าจะเป็นไปจั่งใด สิมีหยังนะครับ โทนสีฟ้านะครับ พี่น้องครับ โอ้ย ไปนะครับพี่น้องครับ
ไปสวนเหรอจ๊ะ
ฮะ
ไปสวน
ถ่ายคลิปก่อน
ได้รู้สวน
ได้สวนแรงๆ ก่อน โทรศัพท์จังบ่ฮ้อน ครับพี่น้องครับ ลุงตู่ โอ้ ฤดูกาลหาที่วัดลุงตู่ว่าเฮ็ดต้นฉากบัน
ก็แล้วแต่
ว้าย ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดฉาก นี่นะครับ มาเบิ่งกันว่าเป็นฉากสิออกมาในรูปแบบใดนะครับ ทางคุณก็แม่นทาสีไว้แล้ว
เขาดึงมันตันอยู่บ่
น้ำมันกินแล้วจ้ะ
นี่ โอ้ ออกแบบโดยลุงตู่
เมื่อกี้เขาบ่ได้ปกตัวนี้เลยเนาะ บ่ได้ตกแน่นอนเวลาเขาเห็น
บ่ได้ตกบ่ได้ตก เดี๋ยวเสียง
เอา
มันสิเราห่างแท้
ห่างบ่
ห่าง
ห่างห่างห่าง ต้องจังซี่เนาะ
ครับพี่น้องครับ ไม้อัด โอ้ ตรวจจัดฟาดบึ้มกันแท้ พอลม
เดี๋ยวมาตอดเด้อ
เลย ทำสากครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นวันใส่ไม้อัดนะครับ อันพุ่นก็แม่นแล้วแล้วพุ่น ฮะ
ตัดตรงๆ นะ ตัดตรงมาเลย
เอาแม่ เอาแม่ เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ มันยีกทาง นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังตัดไม้นะครับพี่น้อง ตัดแล้วก็มายิงใส่นะครับ ตัดแล้วก็มายิงใส่เลยนะครับ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศในสำนักงานนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้อากาศร้อนเอาในจักหน่อยนะครับ เป็นสากของเสียงสะออนนะครับ รอลุ้น มารอลุ้นนะครับ ว่าสิออกมาด้วยรูปแบบใด สากของเสียงสะออนนะครับพี่น้อง รับรองงาม เสียงมันนี่ของผู้ใด
นี่
ฮะ
นี่เอามากิน กินบ่
ผู้ใด
นี่ก็กินบ่
โอ้ย นะครับพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง เฮ็ดสากมาเบิ่งนะครับ อันนั้นก็เฮ็ดแล้วแต่เมื่อคืนนะครับ กำลังยิงน็อต ไว้ พ่อพนม โอ้ย ตะกี้เราสร้างใหม่บ่ พ่อพนมแหม
ฮะ
ตะกี้สร้างใหม่บ่ คือสร้างยิง
ก่อนก็สร้างเขาเถอะ
โอ้
ไปเรื่อยๆ มีเวลาก็เฮ็ดไป บ่มีเวลาก็ ตัวนี้ดิ มันยิงเหรอวะ คนละอัน
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตต่างๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ตอนว่าเฮาเฮ็ดหยังแหน่ในสำนักงานนะครับ พี่น้องครับ ความเคลื่อนไหวของฉากจะเป็นไปแบบใดอีกนะครับ พี่น้องครับ ต้องมาลุ้นรอลุ้นอีกนะครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ จั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ